พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชรจริยาจารย์ หรือหลวงพ่อสาย อดีตเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี และอดีตเจ้าวาดวัดเฉลิมพระเกียรติ ได้ละสังขารจากคณะสงฆ์คณะศิษย์ไป โดยวัย แปดสิบเก้า ปี เก้า เดือน สิบเอ็ด วันนะครับ ขอน้อมถวายความเคารพ ถวายความรำลึกอาลัย ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจากไปก็จะเพียงร่างกายและขันธ์ห้า แต่ว่าความเมตตากรุณามหาศาล พระเดชพระคุณจากไปเพียงชีวาอายุการ แต่ทุกผลงานยังรุ่งเรืองสืบเนื่องไป หลวงพ่อสายสร้างคุณูปการอันมากล้น หลวงพ่อสายท่านสร้างคนให้อยู่ดีมีสุขใส หลวงพ่อสายท่านสร้างวัดให้ฟูเฟื่องเรืองวิไล เพราะฉะนั้นหลวงพ่อสายจึงอยู่ในดวงจิตนิจนิรันดร์ ขอน้อมอธิษฐานทุกความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังบุญกุศลผลไพศาล อุทิศถวายพระเดชพระคุณพระพรหมวชรจริยาจารย์ สู่สุคติทิพสถานนิพพานเทิน